ถอยลูกถอย ถอยลูก คุณถอย คุณถอย
เหยียบเหยียบขยะไว้เหยียบเศษหญ้าไว้ไม่ให้ปัดนะคะขุนเงิน ถ้าขุนกอดได้ขุนคงกอดแล้วค่ะ ดูนะคะเดินตามควาญรักมาติดๆเลย
ไปไหนเยอะ ฮะ
ขุนเงินเป็นช้างที่หวงพ่อนะคะไม่ชอบให้ใครอยู่ใกล้พ่อ
ก่อนชมคลิปฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้อยู่กับสีดอขุนเงินนะคะแล้วก็ ควาญรักนะคะ วันนี้ควาญรักก็ได้มาเก็บขยะน้องขุนเหมือนกับทุกๆวันนะคะ
เศษอาหารครับ
เก็บเศษอาหาร เก็บมูลน้องขุน เพราะว่าน้องขุนก็จะได้อยู่ในที่สะอาดสะอาดนะคะ ก็เก็บ ทุกวันค่ะวันละ สองถึงสาม รอบนะคะ น้องขุนก็โชว์ขาที่ห้าให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ดูเขาจะทำอะไรคะ ดูที่ งาเล็ก ขนายเล็กน้องขุนนะคะ มีแต่ดินนะคะ ดิน ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะคะ ดินถึงขึ้นไปติดใกล้ๆกับขนายเล็กๆของน้องขุน เดินตามพ่อนะคะ พ่อไปปัดขยะตรงไหนก็เดินตามนะคะ
อ่าเปลี่ยนไป
อยากหยอกพ่อนะคะขุนเงิน อ่าไปหยอกหลงกับแต้มแล้วก็ถุงเงินนะคะ ดูนะคะ อ่าอยู่ไกลๆนะคะ น้องถุงเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ ขุนเงินเป็นช้างที่ นิสัยติดเด็กนะคะมีทั้งเด็กทั้งกำลังจะเป็นวัยรุ่นนะคะ ก็กำลังคึกคะนองนะคะน้องขุน ดูนะคะ เดินตามควาญรักนะคะ ดูเขาจะทำอะไรนะคะ
ถอย
<laughs>
ถอยถอยถอย เฮ้ย เอิ้นน่ะ
เราต้องพยายามที่จะ ควบคุมเขาไว้ด้วยนะคะบางครั้งเขาก็เล่นเล่นเกินขีดจำกัดนะคะช้าง
พ่อตัวเล็กๆนะครับ
พ่อตัวเท่างวงน้องขุนเลยนะคะลำตัว ดูดูดูทำ
คิดถึงครับ
คิดถึงพ่อค่ะอยากหยอกนะคะอยากหยอกพ่อ น้องขุนเป็นช้างที่ไม่ค่อยนิ่งนะคะ จะอยู่แบบนี้ล่ะค่ะเดินไปเดินมา บางครั้งก็นอนเล่นเลยนะคะนอนเล่นใครจะผ่านไปผ่านมาก็ก็ไม่สนใจนะคะ อยากนอนก็นอนเลย สีดอขุนเงิน ต่อไปก็ใช้ไม้กวาดนะคะ ปัดออกนะคะ ดูดูคุณจะทำอะไร เดินตามพ่อไปอีกแล้วค่ะ เดินไปบังพ่อไว้นะคะ ดูนะคะ พ่อเดินเดินตามเลยนะคะน้องขุน อยากอยู่ใกล้ค่ะ อยากอยู่ใกล้ๆ ดู
ถอย ถอยลูกถอย
อยากแนบชิดนะคะอยาก ดูมือนะคะดูมือน้องขุน
ถอยลูกถอย ถอยลูก ขุนถอย ขุนถอย
เหยียบเหยียบขยะไว้เหยียบเศษหญ้าไว้ไม่ให้ปัดนะคะขุนเงิน
อ้าว
ดูนะคะ ควาญรักเดินไปตรงไหนก็จะไปตรงนั้นนะคะ
โอ้
ดู
โอ้ย
<laughs> จะกอดไว้นะคะน้องขุน ถ้าขุนกอดได้ขุนคงกอดแล้วค่ะ ดูนะคะเดินตามควาญรักมาติดๆเลย
ไปไหนเยอะ ฮะ
ขุนเงินเป็นช้างที่หวงพ่อนะคะไม่ชอบให้ใครอยู่ใกล้พ่อ เราเข้าไปใกล้ก็ไม่ได้นะคะขุนเงิน
โอ้
<laughs>
โอ้
ดู ดูดูขานะคะ
เอ๊ะ
ยกขาจะกอดพ่อแล้ว
นี่ นี่ ขุนเงิน ว้าย
ทำอะไร คงคิดถึงค่ะ
อ๋อ คุณ
กอดไว้เลยนะคะน้องขุน
ทำงานก่อน
น้องขุนปล่อยให้พ่อมาทำงานนะคะ
ดินเต็มหัวเลยครับ ดินเต็มหัวผมเลยครับ
เดี๋ยวพ่อ
โอ้ย
โอ้ย เดินอ้อมไว้อยู่นะคะ ดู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 ยกขาขึ้นมา ยกขามาทำอะไรขุน
คุณ
ควาญรักกำลังน้องขุนจะล้มทับนะคะ น้องขุน
น้องคุณนี่ เป็นยังไงนี่ ฮะ บาย โอ้ยไม่เห็นสักทีแล้วครับ เงินนี่
จะเสร็จง่ายไหมขุน นะ แบบนี้แหละค่ะ มาหยอกแล้วก็ เดิน สะบัดหน้าสะบัดหลัง
เห็นไปเห็นไป เห็นไป
อืม ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรของเขานะขุนเงิน ก็แบบนี้ละค่ะ นะ
เออ เฮ้ย ละ
เดินตามควาญรักนะคะ จะช่วยปัดแล้ว
วุ่นนะครับวุ่นวุ่นวุ่น ชอบวุ่นนะครับ โอ้ย โอ้ยลูก
ระหว่างปัดขยะ พ่อใหญ่กับปัดขยะน้องขุนนี่น้องขุนใช้เวลานานนะคะ กว่าควาญรักจะ เก็บเศษขยะเศษหญ้า
ถอยลูกถอย ถอยขุนถอย
ใกล้เสร็จแล้วนะคะเหลืออยู่นิดนึง
เออ
ดูนะคะ ถอยก็มี กอดงวงยกขึ้นอีกนะคะ นี่นะคะ ปัดขยะเสร็จแล้วควาญรักก็เอาหญ้ามาให้น้องขุนได้กินนะคะ ยืนกินอย่างสบายใจเลย ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเราตลอดมานะคะ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ